สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับพวกเรานะคะวันนี้ช่องพังอุดมพรนะคะวันนี้นะคะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาดูมาชมนะคะพี่ควานนะคะ มาตัดหญ้าให้พังอุดมพรนะคะ ตอนนี้คือแบกขึ้นรถได้ ประมาณนี้แล้วนะคะ เรามาตัดหญ้าที่ ที่แคมป์ช้างนะคะเพราะว่าพี่ควานปลูกไว้นะคะ พาเดินไปนะคะรถถอยลงมาไม่ได้นะคะเนื่องจากเนื่องจากว่า แฉะ นะคะเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ เราไปดูนะคะพี่ควานปลูกหญ้าไว้นะคะหลัง หลังแคมป์ช้างนะคะหลังที่เราอยู่นะคะ ต้องเข้าไป นะคะ นี่เลยกำลังแบกออกมานะคะ แบกไกลมากเลยนะคะ มาแล้วนะคะ
ไกลมาก ห้าสิบเมตร
แบกระยะทาง ประมาณ ห้าสิบเมตรนะคะรถอยู่ทางโน้นนะคะ หอบสุดท้ายแล้วเหรอ ซ้ายหอบสุดท้ายแล้วเหรอ หอบสุดท้ายเหรอ หอบสุดท้ายเหรออ๋อนี่คือหอบสุดท้ายแล้วนะคะ อ่าเรามาชมก่อนนู่นนะคะ นะคะ ที่พี่ควานปลูกไว้นะคะ อ่า เป็นหญ้าอ้อยป้องนะคะ อ่าพี่ควานแบกขึ้นรถแล้วนะคะ แบกขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว แฉะมากเลยนะคะดูจากพื้นที่โอ้โห เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำ รถ
เบาก็ไม่ขึ้น รถหนักขึ้นหรือเปล่า
นี่นะคะ ไม่ไม่เต็มรถนะคะ แค่นี้ก็โอเคแล้วได้กิน สองวันสามวันนะคะ กินสลับกับต้นสับปะรดนะคะมีต้นสับปะรดแล้วก็ต้นหญ้าบ้าง นะคะ จะกลับแล้วนะคะ นั่นนั่นนั่น เห็นรถติด ไปไหม อ้าว เอาละ จะไปได้ไหมเนี่ย อ่าอ่าอ่านิดนึง ได้ไหมล่ะ มาทางนี้นี่วืดมาทางนี้ เอาเอาเลยจะไปได้ไหมนี่ เอาเอานิดนึง ติดแล้วค่ะ ติดหรือเปล่าเนาะ เนาะ เอาเอา โอ้นิดนึง ขึ้นได้ไหมเนาะ จะขึ้นแล้วอ๋อ โอ้ถอยมาลึกเกิน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เราจะไปได้ไหมเนี่ย ต้องอันนี้ไหมอ่ะ ต้องดัน ต้องดันไหมอ่ะ ต้องดันไหมอ่ะ ใช่ แน่แน่ เอาไม้มาลองไม่ได้เหรอ เอาต้นสับปะรดมาลองตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ไปแล้ว
ฮะ ลื่นเหรอ เอา จะไปได้ไหม มาลุ้นกันนะคะ มันลื่นได้ยังไงเอาต้นสับปะรดไปกองของต้นสับปะรดไอ้นี่น่ะ
ทางทางทาง ไปฝั่งนู้นก่อน
เอาช้างไปให้พี่จิ๋มก่อนนะคะ พี่จิ๋มของเราอยู่หน้ารถนะคะ ให้พี่จิ๋มไปทางนู้นนะคะ พี่จิ๋มเราต้องระวังหน่อยนะคะเวลาเข้าใกล้นะคะ จะต้องได้พี่พี่พังอุดมพรมา ลากหรือเปล่า ยังไม่รู้นะคะรอดูก่อนว่าพี่ควานของเราจะ พาพี่เขียวของเราขึ้นไปได้ไหมนะคะ พาคุณยายเขียวของเราขึ้นไปได้ไหมนะคะ เอาเอาอุดมพรมาดึงเลยเหรอ จริงๆถ้ามีคนเข็นมันก็น่าจะ ขึ้นไปได้นั่น อ่าไปได้อ้าวอ้าว อีกนิดนึงเออ เออไปได้แล้วเย่เย่ ชนโอ้ยชนโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปแล้ว โอ้ยลุ้นแทบตาย ไปแล้วนะคะไปแล้วนะไปถึงนู่นแล้วนะคะ โอ้ยนึกว่าจะได้ป้าอ้วนมาลากซะแล้วนะคะ โอ้เรียบร้อยเลยนะคะวันนี้อันนี้พังจิ๋มนะคะพังจิ๋ม อันนี้เป็น ที่ที่ พวกเราอยู่นะคะแต่ว่าทางโน้นปลายโดมนะคะทางโน้นปลายโดมนะคะ สถานที่ที่พวกเราได้ เข้ามา แล้วก็ปลูกหญ้าไว้นู่นทางโน้นนะคะ อันนี้เป็นที่ที่เราอยู่เนาะ แคมป์ช้างนะคะอยู่ที่นี่ อ่า นึกว่าจะขึ้นมาไม่ได้ซะละ อ่าเชือกข้างหน้านะคะ แม่เงินนะคะพังแม่เงินนะคะข้างหน้านะคะ ในเจ้าของช่องนู้นเจ้าของช่องอยู่นู่นนะคะทางนู้นนะคะพังอุดมพรนะคะ นึกว่าจะได้พังอุดมพรไปลากซะแล้วนะคะ ไปดู ไปดูเจ้าของช่องกันดีกว่านะคะ นู่นเลยนะคะกินหญ้าแล้วนะคะ
บ้านนั่นบ้านนั่น ก่อน
ทางอุดมพรนะคะอันนี้เจ้าของช่องนะคะ
ห้อง ฮะ จับมันคือยัง คือยังเกาะอยู่น้ำมันอยู่นะ
ดูล้อรถ
งูเล็ก
โอเค อันนี้เป็นหญ้าที่พี่ควานตัดมาเมื่อตะกี้เมื่อตะกี้นะคะนึกว่าจะขึ้นมาไม่ได้แล้วนะคะ ในที่สุดก็พยายาม จนสำเร็จนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะจะเป็นอะไรนั้นนะคะกดติดตามนะคะกด subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อรับข่าวสารดีๆจากพวกเรานะคะ คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ